นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลออกมาเรียกร้องให้นายสุเทพเทือกสุบรรณนั้นหยุดการนำมวลชนไปกระทำความผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองนอกจากนั้นยังเร่งรัดตำรวจให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ขัดขวางการรับสมัครเลือกตั้ง นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศในฐานะประธานกำกับดูแลศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส เรียกร้องให้นายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปสทั้งหมด ยุติการพาประชาชนไปกระทำความผิดต่อกฎหมายซ้ำแล้วซ้ำอีกต่างกรรมต่างวาระ นอกจากนี้การชุมนุม ทำให้เกิดยังทำให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจของประเทศเป็นการกระทำละเมิดสิทธิลิดรอนสิทธิของผู้อื่นตามมาตราสี่ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ที่ระบุว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครอง จึงอยากเรียนถามนายสุเทพและแกนนำกปปสว่าท่านทั้งหลายเคยบอกว่าจะยึดมั่นและดำเนินการภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแต่วันนี้ท่านและพวกเหตุใดถึงล่วงละเมิดมาตราสี่ หรือว่าพวกท่านเหล่านั้น ที่สามารถอยู่เหนือกฎหมายและอยู่เหนือราชอาณาจักรไทยได้
ในมาตราสี่ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระบุไว้ว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง กระผมจึงอยากจะเรียนถามคุณสุเทพและแกนนำทุกท่านว่า ท่านทั้งหลายเคยบอกว่า จะยึดมั่นและดำเนินการภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย วันนี้ ท่านและพวกทำไมถึงล่วงละเมิดมาตราสี่ของรัฐธรรมนูญ หรือว่าท่านสุเทพกับพวกพ้องเท่านั้นที่สามารถอยู่เหนือกฎหมาย และอยู่เหนือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ส่วนกรณีที่ผู้ชุมนุมไปปิดล้อมศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงซึ่งเป็นสถานที่ในการรับสมัครเลือกตั้งนะครับนายสุรพงษ์ก็บอกว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการบันทึกการกระทำทั้งหมดเอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็พร้อมที่จะดำเนินคดีเพราะว่าถือว่าผิดพรบการเลือกตั้งและผิดกฎหมายอาญาโดยที่มีโทษทั้งจำและปรับในขณะเดียวกันเรื่องของการปิดล้อมสถานีตำรวจดินแดงรวมไปถึงการตัดน้ำตัดไฟและปิดกั้นไม่ให้ผู้แทนจากพรรคต่างๆออกมาภายนอกได้รวมไปถึงกรณีที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมข่มขู่ทำร้ายร่างกายสื่อมวลชนก็ได้มีการแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับนอกจากนั้นก็บอกว่ามีการกำชับให้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกอดุลแสงสิงแก้วเร่งดำเนินการจับกุมผู้กระทำผิดมาดำเนินการตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วครับ
นายสุรพงษ์ยังบอกว่าตอนนี้มีอีกสองประเทศในกลุ่มละตินอเมริกาคือชิลีและบราซิล รวมทั้งประธานคณะอนุกรรมการกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกของคณะกรรมการความสัมพันธ์ต่างประเทศวุฒิสภาสหรัฐอเมริกาได้ออกแถลงการณ์และมีหนังสือถึงเอกอัครราชทูตของไทยในกรุงวอชิงตันสนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตยและเคารพสิทธิทางการเมืองของไทยครับรวมถึงชื่นชมรัฐบาลไทยที่ประกาศให้ยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการจัดการเลือกตั้ง